มันกำลังสิเกิดขึ้นแล้วพี่น้อง เบิ่งดู นี่ พี่ หนึ่งดอก อันนี้อีกหนึ่งดอก พี่พี่น้อง นี่ ใกล้ๆนี่พี่น้อง ป้า เบิ่ง พี่ สามดอกเอาโลดพี่น้อง อืม ทัก ไป อุ้ย อ้าว จังได้แน่ละวะเนี่ย เห็ดกอแดงพี่น้อง สองดอก นี่ยังอีก เฮ้ย ไข่เนี่ยบัดนี้ อ่ะ แป๊บ หมูเดียวพี่น้อง นี่อีก คักอยู่ หมูหนึ่งเนาะ อันนี้อีกพี่น้อง ไกลๆหันละ เอาได้อยู่ อันนี้ไว้ให้ นี่จ้ะพี่น้อง นี่หมู่แรกเลยพี่น้อง อ้าว มีโอกาสเต็มตาอยู่มื้อนี่ ไปลุย พี่น้องเบิ่งดู พี่ โอ้คักอยู่เด้อบัดนี้เนี่ย พี่พี่น้อง อันนี้อีกดอกหนึ่ง โอ้ยสองดอกไปเลย นี่ดิ เอาได้อยู่พี่น้องแข็งแข็งอยู่จ้ะ ยังแข็งดีอยู่ เปิดเบิ่งแน่ล่ะ นี่พี่น้อง อันนี้ดิ นี่ดิโผล่ออกมานี่ดิ เฮ้ย ตายอยู่ มีอีกเนาะ เบิ่งดูโอ้ยดอกใหญ่งามคักกระดอพี่น้อง ปาด เออ เป็นยังไงล่ะดอกใหญ่ เคลียร์ไปเคลียร์มาพออีกแล้ว ดอกตุ่มๆขึ้นมาแล้ว แม่นรอยเหยียบเขาเหยียบแล้วที <laughs> ได้เวลาสรุปเห็ดกันแล้วจ้ะพี่น้องแป๊ด ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะมื้อนี้ ก็ได้ พอแกงหนึ่งอยู่ ฝนได้ตกอยู่จากสองมื้อนี่แหละจ้ะ อ่าก็เลยลองไปซ้อมเบิง ก็ไคแน่อยู่จ้ะ อ่าได้เวลาสรุปเห็ดแล้วก็ปิดคลิป อ่าวันนี้พอซ้ำนี้เลยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะเด้อ สวัสดีค่ะ